ลึกๆในใจของเขาคนนั้นน่ะเขาอยากให้เรื่องระหว่างคุณและเขาจบลงแล้วจริงๆหรออ่ะวันนี้นะคะเราจะไปเปิดพลังงานของเขากันนั้นกันนะคะอ่ะก็เจอกันในคลิปแบบแรนดอมอีกแล้วนะคะใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้วิดีโอนี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะอ่ะ ถ้าไพ่ออกมาดีนะคะก็ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ถือว่ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยแท้จริงแล้วเนี่ยในใจเขาลึกๆเขาอยากให้เรื่องระหว่างเราเนี่ยนะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจบลงแล้วจริงๆหรออ่ะ มา อ่าสำหรับตามหน้าไพ่ที่ออกมานะคะสำหรับชาวแรนดอมเนี่ยแม่หมอต้องขอบอกเลยนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้อยากให้เรื่องระหว่างคุณและเขาเนี่ยนะคะต้องจบลงแล้วจริงๆเลยเออจริงๆนะแต่ว่ามันก็อาจจะด้วยมีเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างเงี้ยเนี่ยเนาะที่เหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาต้องห่างๆกันไปอะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเขายังคงคิดถึงอยู่นะยังคงมีความยึดติดกับคุณอยู่นะคะคนคนเอ่อเอ่อคนแรนดอมนี้นะแล้ว คือเขาเขาอยากจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณนะคะเหมือนกับว่าอยากจะมาปรับความเข้าใจกันอยากมาพูดมาคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยมาเคลียร์ใจมา ทำให้ระหว่างคุณและเขาเนี่ยนะคะมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะอันเนี้ยอันเนี้ยคือคือในใจลึกๆของเขาเลยนะคะที่เขาคิดที่เขารู้สึกแล้วเขาก็เหมือนกับว่าอยากมาหาคุณมากๆเลยนะคะอยากแบบว่ามาทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าได้พัฒนาขึ้นได้มีความสุขขึ้นเหมือนกับอย่างที่เคยคิดเคยฝันอะไรไว้แบบนี้เนาะเอออันเนี้ย เหตุการณ์ที่ทำให้คุณและเขาอย่างนี้นะคะมันต้องห่างๆกันนะอันนี้แม่หมอก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แน่ใจเท่าไหร่นะคะว่าเออคุณและเขาห่างกันด้วยเรื่องอะไรด้วยเพราะอะไรนะคะอาจจะมีประเด็นกันอะไรแบบนี้หรือเปล่ามีประเด็นมีมีในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ที่ผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่แน่ๆคือเขามีความคิดถึงคุณนะคะแม้ว่าตอนนี้คุณและเขาจะอยู่ห่างกันก็ตามนะความสัมพันธ์จะเงียบหายจะแบบห่างๆกันนะเขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะมันต้องจบลงเลยค่ะเขายังคงมีความคิดถึงนึกถึงคุณอยากมาหาอยากมาเคลียร์อยากให้ความสัมพันธ์ของเรานะคะดีขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นนั่นเองค่ะ